ในปี 2025 นี้ การแข่งขันทักษะวิชาชีพระดับประเทศ Yamaha Moto Challenge ซีซั่น 10 ได้ปิดฉากลงเป็นที่เรียบร้อย ณ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนล จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ต่อยอดการเรียนรู้ Motorsport Educate ให้กับเยาวชนสายอาชีพทั่วไทย สู่การสร้างช่างยนต์มืออาชีพในอนาคต ในตลอดทั้งซีซั่น 10 ทีมช่างจากทั่วประเทศต่างมุ่งมั่นทุ่มเท เพื่อชิงชัยในถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และในปีนี้ ถ้วยแชมป์พระราชทานยังคงกลับคืนถิ่น พานทองจังหวัดชลบุรี โดยฝีมือของต้นน้ำ สุภชีพบุญศรี เด็กช่างจากสถาบันเทคโนโลยีภาคตะวันออกหรือ e-tech ซึ่งสามารถรักษาแชมป์ไว้ได้เป็นปีที่ 3 ติดต่อกัน ขณะเดียวกัน เด็กช่างจากดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ณัฐสิทธิ์สุพร จากทีมอาชีวศึกษาการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชน กลายเป็นแจ็คผู้ล้มยักษ์ของรายการ หลังคว้า double winner สอง race รวด เสียงเชียร์ดังกระหึ่มรอบสนาม กับการต่อสู้ของเหล่านักบิดเยาวชน ที่ยกระดับการแข่งขันให้เต็มไปด้วยพลัง และความมุ่งมั่นไม่ต่างจากนักแข่งมืออาชีพ ในรุ่นรถแข่ง Yamaha R15 การแข่งขันเต็มไปด้วยความเข้มข้น ณัฐสิทธิ์สุพร หมายเลข 54 จากมุกดาหาร โชว์พลังการเรียนรู้จากสนามแรกที่ยากลำบากพลิกขึ้นสู่ชัยชนะบนโพเดียมใน race สุดท้ายของปีได้อย่างงดงาม double winner โพเดียมนี้ส่งผลให้ณัฐสิทธิ์ขยับจากอันดับที่ 16 ขยับขึ้นมาจบที่อันดับ 5 ของตาราง มี 48 คะแนน ถือว่าเป็นผลงานก้าวกระโดดของเด็กช่างแดนอีสานอย่างแท้จริง สำหรับแชมป์ประจำซีซั่น 10 ตกเป็นของสุภชีพบุญศรีจาก e-tech ชลบุรี รองแชมป์คือพัฒนพงษ์นนทแก้ว จากฐานเทคโนโลยีกรุงเทพ ส่วนในรุ่นศิษย์เก่า Yamaha Exciter Moto Challenge เสือดำมีนโป หัตถธรนูเดน กลับมาทะยานกลาง track คว้าแชมป์หนึ่งเดียวแห่งปีได้สำเร็จ ตามมาด้วยโดโดนัทณัฐพงษ์เปลี่ยมนอง หลังจบซีซั่น 10 Yamaha Thailand Racing Team ยังคงสานต่อโอกาสสำคัญ ให้กับภาคการศึกษาไทย ด้วยการเปิดรับทีมช่างแมคคานิกจาก 18 สถาบันทั่วประเทศ เข้าร่วมโครงการ Yamaha Blue Crew เพื่อก้าวสู่วงการมอเตอร์สปอร์ตอาชีพ และในปีหน้าซีซั่นที่ 11 เตรียมพบกับความท้าทายใหม่อีกครั้ง เมื่อ Yamaha Thailand Racing Team จับมือกับสมาคมอาชีวศึกษาแห่งประเทศไทย เดินหน้าพัฒนากีฬามอเตอร์สปอร์ต สู่ภาคการศึกษาอย่างเป็นระบบ